สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูข่าวขึ้นฟีดข่าวต่อไปค่ะ ก็เป็นการไปร่วมงานนะคะของแบรนด์ Burberry เนาะก็ออกต่างชาติ ออกไปต่างประเทศนะคะ ก็ดีเนาะคนจีนเขาชอบดันข่าวข่าวที่คนของเขาแบบไปที่อื่นนะคะ ไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นจางจิงอี้นะคะ อู๋เหล่ยแล้วก็ถังเหว่ยก็เป็นสามดาราดังนะคะ สัญชาติจีน เชื้อชาติจีนค่ะ ไปอวดโฉมบนรันเวย์นะคะ ด้วยลุคใหม่เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่า London Fashion Week นะคะ เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ในลอนดอนเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ Burberry นะคะ ซึ่งเป็นงานแสดงใหญ่ครั้งแรกก็ดึงดูดเหล่าคนดังมากมาย นักแสดงชาวจีนนะคะ อย่างถังเหว่ย อู๋เหล่ย แล้วก็ทางด้านจางจิงอี้พร้อมด้วยศิลปินเกาหลีอีกหลายคน ต่างก็มานะคะ เป็นดาวประดับประดาอยู่บนรันเวย์แฟชั่นอู๋เหล่ยนั้นอวดโฉมบนรันเวย์ด้วยลุคใหม่ สวมเสื้อโค้ทสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สลัดภาพลักษณ์หนุ่มน้อยออกไป เผยความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มั่นคง ท่าทางที่ตรงไปตรงมาของนักแสดงหนุ่มผู้นี้ มักจะให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวา และแม้แต่กระทั่งช่วงเวลาสบายๆ นอกงานก็ยังสะท้อนถึงด้านสดใสล่าเริงของเขาด้วย ถังเหว่ยนะคะก็ยังคงสไตล์สบายๆตามปกติของเธอค่ะ ด้วยการแต่งหน้าแบบบางเบาก็ช่วยเสริมลุคผมธรรมชาติที่ปล่อยสยาย เธอเลือกสวมชุดสูทแล้วก็เสื้อโค้ทสีดำทรงคอวีลึก ผสมผสานกับความเซ็กซี่แล้วก็ความเท่ได้อย่างลงตัว ดาราภาพยนตร์นานาชาติผู้นี้เปี่ยมไปด้วย บุคลิกที่สุขุมเยือกเย็นอย่างมีเอกลักษณ์ เผยให้เห็นเสน่ห์อันน่าหลงใหลดุจซูเปอร์สตาร์ในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆอย่างอบอุ่น หรือการเดินเข้ามาภายในงานอย่างมั่นใจ และมาถึงจางจิงอี้วัย ยี่สิบหก ปี ปรากฏตัวอย่างงดงาม ในแจ็คเก็ตหนังสีเบอร์กันดี ก็เผยความสง่างามเกินวัย ดาวรุ่งพุ่งแรงผู้นี้ แสดงได้อย่างคล่องแคล่วบนเวทีและนอกเวที ภาพลักษณ์ของเธอถูกบันทึกภาพไว้ราวกับภาพยนตร์ จางจิงอี้ผู้มีผิวสีแทนโดดเด่น ตัดกับบุคลิกอันละเอียดอ่อนของถังเหว่ย ทั้งสองนักแสดงจากต่างเจเนอเรชันก็ต่างก็ถ่ายทอดสไตล์และความสง่างามได้อย่างลงตัว ศิลปินเกาหลีใต้อย่างคิมซึงมิน ซูฮวาเย จองอึนเซ ก็ได้เข้ามาร่วมงานนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งเพิ่มมิติทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายให้กับงานแฟชั่นระดับนานาชาตินี้ การแสดงที่น่าประทับใจของนักแสดงชาวจีน บนเวทีนานาชาติไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์เฉพาะตัวของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงพลังอันเปี่ยมล้นของวงการบันเทิงจีนอีกด้วยนะคะ จบเนื้อความข่าวที่ตรงนี้เนาะเออเพื่อนๆได้ดูกันใช่ไหมคะ ใน TikTok ก็มีวิดีโอให้ดูเยอะเลยเนาะจริงๆแล้วสีที่แอดวานเห็นน่ะเสื้อโค้ทของอู๋เหล่ยเนี่ยมันเหมือนกับสีเป็นสีออกเบอร์กันดี้มากกว่าซะอีกนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในเนื้อข่าวเขาบอกเป็นสีน้ำตาลเข้มเพื่อนๆอ่ะไม่เป็นไร สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วง ฤดูใบไม้ร่วงปีนี้สีที่มาแรงก็คือเบอร์กันดี้นะเพื่อนๆที่ยุโรปเนาะตอนนี้ window ทั้งหลายของร้านนะคะของ shop ใหญ่ๆก็จะเอา item ที่เป็นสีเบอร์กันดี้เนี่ยมาวางเต็มไปหมดเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ขึ้น feed มาก็เป็นข่าวดีๆที่คนจีนเขาก็นั่นแหละเขาก็ดีใจที่มีศิลปินของพวกเขาไปอยู่ในแบรนด์ใหญ่ๆไปอยู่ในแบบเออ London Fashion Week อะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะเราก็ชื่นชมไปกับเขาด้วยนะคะแล้วก็สวยจริงๆเนาะทั้งสองท่านเลยนะคะอย่างคุณถังเว่ยเนี่ยโดยปกติเธอก็จะอยู่ที่เกาหลีใต้เพราะเธอแต่งงานกับคนเกาหลีแล้วเธอก็ทำมาหากินอยู่ในวงการบันเทิงของเกาหลีนะเพื่อนๆแต่เธอใช้ใช้สัญชาติจีนเธอก็บอกทุกๆคนเนาะว่าเธอร่วมงานกับเกาหลีใต้ในนามของดาราสาวจีนนะคะเพื่อนๆอืมเธอก็เธอก็รู้อ่ะเธอก็ เธอก็อยู่เป็นนะคะสำหรับคุณถังเว่ยนะคะส่วนจางจิงอี้เองก็เป็นนางเอกที่ได้รับแบบโอกาสดีๆเนาะมีโปรเจกต์ดีๆให้จางจิงอี้หลายโปรเจกต์เลยตอนนี้เรื่องเทียดหวานรอดูอยู่ก็เป็นเรื่องราวโรแมนติกนะคะ Love for You ใช่ไหมที่คุณจางจิงอี้แสดงคู่กับคุณซ่องเหวยหลงนะคะส่วนทางอูเหลยเนี่ย ซีรีส์นะตอนนี้ไม่มีสต็อกไว้แล้วใช่ไหมก็ต้องรอใช่ไหมคะก็รออัปเดตค่ะว่าจะเปิดกล้องเรื่องกระบี่จงมาเมื่อไหร่นะคะเรื่องนี้ก็โอ้โหค่ะนวนิยาย ไอ พี ใหญ่มากเลยเนาะไม่รู้ว่าบทละครจะทำให้จะทำให้พระเอกของพวกเรานะคะรุ่งเรืองโชติช่วงปังปุริเย่ได้ไหมเอ่ยนะคะต้องมีคนเขียนบทละครเก่งๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวอื่นๆกันต่อใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ